แต่ไม่ต้องคาบ
ประทับใจน้องออมเหรอ
อืม
จริงๆพูดไปจริงๆแล้วพูดไปเยอะแล้วแต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งก็ประทับใจมากๆก็คือน้องเป็นคนที่ชอบมองทุกสิ่งในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับออมนะคะความประทับใจออมว่าพี่หลิงหลิงเป็นคนที่จริงใจมากอืมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่จริงใจแล้วก็ไว้ใจได้ตลอด
เธอจริงใจ แล้วไม่มีความหมายจริงด้วยหลิงเป็นคนที่จริงใจกับคนรอบข้าง
ใช่เป็นคนที่เป็นคนที่จริงใจแล้วก็เหมือนพูดได้ทุกเรื่องอืมเป็นคนที่จริงใจและสามารถพูดได้ทุกเรื่องเป็นที่ปรึกษาที่ดีเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก
เออ
อดทนจนกว่าจะแลน
จนกว่าจะแล นี่คือคำพูดติดปากช่วงนี้ของน้องออม
ของพี่หลิงก็น้องเป็นสาวขอนแก่นน้องบ่เคยมีแฟน
คอนแกน ไม่แต่จริงๆมันเปลี่ยนทุกวัน
ใช่มันเปลี่ยนตลอดอุ้ยขอโทษเมื่อกี้แอบเกาขา
ของของหลิงก็จะของหลิงก็จะเปลี่ยนทุกวัน
บางวันพี่หลิงก็จะแบบ
บางวันก็อินเตอร์
น้องเป็นสาวขอนแก่นบางวันพี่หลิงก็จะป๊อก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 
ใช่แล้วแต่แล้วแต่วันนั้นว่าร่างกายเรามีเพลงอะไรเพลงขึ้นมา
ป๊อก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 อย่างเงี้ย เป็นแกงเขียวหวานไก
ก็เยอะเอ่อบางวันใช่
ออมเห็นแต่พี่หลิงอะคือออมไม่รู้ออมเปลี่ยนแปลงยังไงแต่ออมมาเห็นว่าพี่หลิงอะเหมือนพูดเยอะขึ้นนะ
พูดเอออันนี้ก็เห็นตอนนี้ก็เริ่มเริ่มสน
ใช่ปะ ใช่ปะ
ตอนนี้ก็เริ่มสงสัยแล้วตัวเองแบบทำไมเหมือนเป็น introvert เอ้ย extrovert มากขึ้นเพราะว่าหนึ่งก็คือไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวแบบอยู่ไม่ค่อยมี me time แล้วสองก็คือไม่ค่อยได้อยู่ห้องอ่ะอืม
อยู่กับออมเยอะเกินไปหรอ
พอแบบ พอแบบไม่ใช่มันพอแบบว่าอะสมมติวันหนึ่งว่างใช่ปะเพราะปกติเราไม่ไม่ค่อยมีเวลาเราก็ต้องอัดอย่างอื่นเข้าไปอย่างเช่นออกกำลังกายไปพิลาทิสอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นวันที่ไม่ว่าง
อืม ใช่เพราะวันว่างของพวกเราอะส่วนมากจะมีแค่แบบแบบว่างวันเดียวแล้ววันต่อไปก็ต้องทำงาน
ครึ่งเช้าหรือว่าครึ่งบ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องยัดเข้าไป
ใช่แล้วเราก็ต้องอัดสิ่งที่เราต้องทำอย่างเช่นทำเล็บทำสีผมทำพิลาทิสมันเลยกลายเป็นไม่ว่าง
อืมแต่ว่าหลิงรู้สึกว่าพอหลิงพูดเยอะขึ้นอ่ะคือเหมือนคนอื่นชอบตลกหลิงอ่ะแล้วหลิงก็
ใช่
หลิงก็เห็น
เธอกลายเป็นคนตลกขึ้น
ก็คือเวลาเห็นคนอื่นยิ้มแล้วมีความสุขก็ดีใจเพิงนวล
เพิงนวลเพิงนวล from อะไรนะ Train the Dragon How to Train a Dragon อะ
How to Train a Dragon
The White White Dragon อะ
ไว้ Dragon เธอเหมือนคน นั้นเอ
The name is เพลิงนวล in Thai but I'm not really sure what is the name in English เหมือนเพลิงนวลเหรอ
ใช่
เธอก็เหมือนเขี้ยวกุดผมดำ
เหมือนโกรธหลิงเนาะ
เธอว่าฉันว่าหน้าเหมือนมังกรจมูกบานเธอก็เป็นมังกรจมูกบานแต่สีดำ
เหมือนโกรธหลิง
ออมจะไม่มีทางเล่าความลับให้คนอื่นฟังนอกจากคนที่สนิทมากๆอย่างเช่นพี่หลิงหลิงค่ะ
อืม
Biggest secret
อืมอะไรที่ส่วนตัวมากๆอะไรประมาณเนี้ย
อยากไปกินข้าวออกกำลังกายว่ายน้ำพอดีตะกี้เห็นสระว่ายน้ำก็เลยอยากว่ายน้ำแล้วก็ไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไปเช่าเรือส่วนตัวแล้วก็ไปนั่งเรือ
ตามนั้นครับทุกคนฮาร์ปิง
หอปิง
ฮาร์ปิง
มีมีดิสนีย์ป่ะ
ไม่มีค่ะแต่ว่าแต่ว่าเป็นหมู่บ้านที่สวยมากเวลาหิมะตกจะเหมือนแบบเหมือนเหมือนบ้านในการ์ตูนนะก็เลยอยากไป
เราชอบหิมะมากก็คล้ายๆกองใจซ่อนรักเหมือนกันนั่งนั่งอยู่ออมก็หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่งนั่งรอเขาเซตกล้องอย่างเงี้ยออมแบบนั่งเลยนั่งหลับอย่างงี้เลย
ใช่น้องออมคือหลับง่ายจริง
ล่าสุดออมมีเอ่อสิ่งที่อยากเล่นใหม่ละอยากเล่นเป็นแบบไซโคพาธนะ
ๆอยากเล่นแบบ musical
สุดโต่งเหมือนกันนะพวกเราอะ
สุดตรงเหมือนกันใช่ครับ
มีเดี๋ยวเราต้องคุยกับทีมเขาเดี๋ยวให้ทีมเราคุยกับทีมคุณ
เธอมีทีมแล้วเหรอทีมเธอก็คืออูนิ
เดี๋ยวเราส่งโอนิไปคุยนะ
งั้นเราส่งชาชิวไปคุยนะน่าจะไม่ได้งอกสุกไม่น่าจะไม่ได้เกิดละ
ไม่ไม่ได้ น่าจะโดนกัดกันก่อน
น่าจะไม่ได้เกิด
ทีมงานกัดกันก่อน
looking forward อาจจะ coming soon หรือว่าอะไรใด
อืม อืมอย่ามาล้อเล่นกับระบบนะ
ๆอันนี้คืออัลบั้มใช่ปะ
ใช่มันคือซิงเกิลมันคือซิงเกิล
อันนี้ก็ซิงเกิล
อุ้ยแต่ถ้าเป็นอัลบั้มคู่เลยเหรออัลบั้มคู่มันจะมันจะดีเอานะคะมีใครสนับสนุนไหมล่ะมันจะโซเอานะเป็นเพลงยังไงดีอะครึ่งอัลบั้มเป็นเพลงเร็วสำหรับออมไว้เต้นอีกครึ่งอัลบั้มเป็นเพลงช้าอีกครึ่งอัลบั้มเป็นเพลงช้าให้พี่หลิงหลิงหลับวันนี้เราจะได้ดูหิมะในเมืองไทยแล้ว
อืมเย้